สวัสดีค่ะตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวมันเทิงสวัสดีครับวันนี้ก็วันที่สนะิบแปดเนาะพรุ่งนี้จะมีงานแต่งครับก็เอาเก็บของแลแ้วเราก็จะเอาจริงๆวันนั้นอนะเอ่อคุณพ่อคุณแม่ให้ทองใช่ไหมแล้วเราก็มีทองของเราให้เจ้าสาวเดี๋ยววันนี้จะไปส่งมอบือนให้เจ้าสาวนะครับที่อยู่ในนิสิตสอดนะทองก่อนนี้ น่ารักมากเขาทำกล่องมาให้นี่ก็วันกลับวันที่สามแล้วครับที่เราจะเช็คเอาเออกจากโรงแรมมากอันี้พี่เตรียมมาแล้วไปส่งมือให้เขาอะไรอ่ะอง ในงานมั่นที่เขาให้หนูส่งมอบท้งอทของเราพีเขียนชื่อด้วยเลยเหรอห้าสิบบาทไม่ใครให้นะนะแม่เขาพี่พีชให้ใครให้อยู่ในสินสอดไงที่อยู่ในสินสอดตนนอ,อนแรกเขาจะให้ทองหนูไงดีไหม เก็บไว้เอเก็บไว้ถาจริงจริงไหนเรียกเขาว่าอะไรเนี่ยบิบยทอะไรนะ่บิบิทอยู่ด้วยอยู่ด้วยกันสองสาวันแล้วไหนเป็นไงเป็นบอสเดี๋ยนี้ยิ้มได้ยังวันนี้ยิ้มได้ยังทำไมกล้องไม่พีสีจแย่มากเลยวันนี้ยิ้มได้ยัง yeah <laughs>